มาดูข่าวเตือนภัยสั้นๆหน่อยท่านผู้ชมนะผมเห็นว่ามันดูมีสาระสำคัญสำหรับผู้ปกครองก็ดีหรือน้องๆหนูๆก็ดีเนี่ยกลัวจะโดนหลอกก็ต้องขอขอบคุณดราม่าแอดดิกด้วยนะฮะข่าวนี้เอามาจากเขาเขาบอกว่าพ่อแม่พี่น้องเนี่ยช่วยตรวจสอบหน่อยนะช่วยดูลูกๆหลานๆหน่อยนะว่าที่มีลูกหลานเล่น TikTok เนี่ยท่านผู้ชมนะโปรดระวังเขาบอกช่วงนี้ TikTok เนี่ยระบาดหนักมีหลายช่องเลยทีเดียวเนี่ยที่ไลฟ์สดนะท่านผู้ชมนะเป็นวัยรุ่นนะครับเอากาแฟสำเร็จรูปเนี่ยท่านผู้ชมนะที่แกะออกมาแล้วเนี่ยผงกาแฟมันดูสีแปลกๆเขาบอกอย่างนี้นะเอามาผสมกินกันเขาบอกกินเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีท่าทางที่มันดูเคลิบเคลิ้มเมามันสนุกสนานเอาเป็นว่าสรุปนิยามคร่าวๆคือคำว่าเมาท่านผู้ชมนะฮะแล้ววัยรุ่นเนี่ยต่างๆนานาก็จะเข้าไปสนใจว่ามันคืออะไรมันคือกาแฟอะไรนะคนในที่ไลฟ์สดเนี่ยผู้ดำเนินรายการก็จะบอกว่าถ้าอยากรู้เนี่ยคุณก็จ่ายมา สองพัน บาทหรือ สองพันห้าร้อย บาทนะสรุปสุดท้ายท่านผู้ชมมันคือยาอีที่ผสมมาในซองกาแฟท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องตรวจสอบนะว่าลูกๆหลานๆเนี่ยเอาไปใช้เอาไปดื่มเอาไปกินหรือเปล่าเอาไปใช้ทำอะไรหรือเปล่านะมันไม่ใช่ดีนะท่านผู้ชมนะเขาบอกซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยไม่กี่วันเนี่ยตำรวจเนี่ยเพิ่งจับได้หมาดๆท่านผู้ชมเป็นยาอีที่ซุกซ่อนมาในคราบของครีมเทียมนะฮะตอนนี้มันใช้ซองกาแฟเนี่ยฮะท่านผู้ชมนะก็ปิดบังอำพรางในการที่จะขนยาเสพติดก็ดีหรือจะจำหน่ายยาเสพติดก็ดีนะฮะเพราะฉะนั้นเราเป็นพ่อเป็นแม่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็ต้องตรวจสอบนิดนึงว่าลูกดูอะไรโทรศัพท์อะไรหรือน้องๆหนูๆเนี่ยอย่าไปลิอย่าไปลองนะถ้าจะลองเนี่ยลองสิ่งที่มันถูกดีกว่าอย่าไปลองในสิ่งที่มันผิดเลยของมึนเมามันไม่ได้ทำอะไรให้เราดีขึ้นนะผมจะบอกให้ฟังแต่ผมสงสัยนะว่าบางคนเนี่ยก็รู้สึกว่าชีวิตฉันต้องเมาเมาตลอดเวลามันมีนะมันมีว่าชีวิตฉันต้องเมาเมาตลอดเวลาคือเช้าตื่นมากูก็เมาจนถึงดึกดื่นดื่นกูก็ยังไม่นอนกูก็ยังเมาอยู่ เมาแล้วมันได้อะไรต้องถามตัวเองก่อนนะนะฮะเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้แล้วกันว่าอย่าไปสนับสนุนอย่าไปซื้อนะมันคือของผิดกฎหมายโดนจับขึ้นมาเนี่ยติดคุกนะครับประกันก็ลำบากและที่สำคัญมีคดีติดตัวไปตลอดชีวิตขอบคุณครับ